นักชกทั้งไทยแล้วก็ต่างชาติกว่า ห้าสิบ คู่ค่ะ ร่วมประชันในศึกครูดามไฟท์จัดเป็นครั้งที่ ยี่สิบเก้า แล้วค่ะ การแข่งขันมวยไทยสมัครเล่นและมวยสากลสมัครเล่นรายการครูดามไฟท์ครั้งที่ ยี่สิบเก้า แข่งขันกันที่เวทีมวยชั่วคราวครูดามยิมสาขาสุขุมวิทกรุงเทพมหานครนะคะ มีครูดามศรีจันทร์อดีตนักกีฬาทีมชาติไทยในประเภทต่อสู้ ห้า ชนิดกีฬา ในฐานะเจ้าของค่ายมวยไทยครูดามยิม รับหน้าที่เป็นโปรโมเตอร์จัดการแข่งขันค่ะ รายการนี้เกิดขึ้นตามนโยบายของรัฐบาลที่ผลักดันให้กีฬามวยไทยเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของชาติ ดึงดูดนักท่องเที่ยวที่รักกีฬามวยไทยเดินทางมาเยือนเมืองไทย ได้ทั้งท่องเที่ยวควบคู่กับเรียนมวยไทย ช่วยสร้างรายได้เข้าสู่ประเทศชาติอย่างมหาศาลนะคะ แล้วก็ยังเป็นรายการที่เปิดโอกาสให้กับนักชกดาวรุ่งหน้าใหม่ทั้งชาวไทยชาวต่างชาติที่สนใจ ได้มาประลองประชันฝีมือ เก็บเกี่ยวประสบการณ์เรียนรู้ศิลปะแม่ไม้มวยไทยที่ถูกต้องในเวทีการแข่งขัน มีกรรมการผู้ตัดสินมีความพร้อมระบบจัดการแข่งขันที่ได้มาตรฐานค่ะ ไฟนี้ได้รับความสนใจมีนักชกเข้าร่วมชิงชัยมากถึง ห้าสิบ คู่ แล้วก็มีไฮไลท์ชิงแชมป์ สี่ คู่สุดมันด้วยปรากฏว่ามีผู้ชมคนรักมวยไทยทั้งชาวไทยชาวต่างชาติเข้ามาชมมาเชียร์การแข่งขันอย่างคับคั่งเลยทีเดียว ส่วนผลการแข่งขันนะคะ เดี๋ยวพาไปดูรุ่นเด็กกันบ้างค่ะ เป็นการแข่งขันมวยไทยน้ำหนัก สามสิบหกถึงสี่สิบ กิโลกรัม อินทรเดชมุ่งเกี่ยวกลางจากจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ดวลกับเปลี่หยานหรือว่าในฐานะชื่อมวยไทยก็คือพิชิตชัยศิษย์สองพี่น้องนะคะ อยู่ในมุมแดงค่ะเป็นชาวจีนมาจากมณฑลยูนนาน มวยเด็กเขาจะมีการใส่เฮดการ์ดนะคะ ชกยกละสองนาที น้องทั้งสองคนก็ขยันออกอาวุธกันค่ะ ไม่มีเหนื่อยเลยค่ะ ครบห้ายกเป็นพิชิตชัยศิษย์สองพี่น้อง ชนะคะแนนย้ำชัยชนะในการเจอกันครั้งที่สอง คว้าเข็มขัดแชมป์มวยเด็กครูดามไฟนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศมอบถ้วยรางวัลให้กับบรรดาแชมป์แล้วก็ผู้ชนะต่างๆค่ะ โดยได้รับเกียรติจากครูดามศรีจันทร์อดีตนักกีฬาทีมชาติไทยเป็นเจ้าของค่ายมวยมอบให้กับน้องๆนะคะสำหรับครูดามไฟจะจัดทุกๆสามเดือนค่ะ มือสมัครเล่นใครที่อยากขึ้นชกแข่งขันศิลปะแม่ไม้มวยไทย หรือว่าจะเป็นมวยสากล ติดตามได้นะคะในที่เพจครูดามยิมค่ะ